อู้ มองไหน
มันน้ำมันอยู่นี่ละนี่
มันคือไหลมาตะพุ่นเส้นพุ่นนะ
มองอยู่นี่ละมันขึ้นมองนี่ละ มันขึ้นอยู่มองนี่ละ
คือบ่เห็นคุณแม่ไหลมาพุ่นนี่พุ่นนะ
บ่อยู่นี่ละ
ป้าน้ำคือใสแท้
มันน้ำมันอยู่มองนี่ละ มันขึ้นอยู่มองนี่
บ่แม่น
มันขึ้นอยู่นี่แหละ นี่
เอานี่น่ะ
อืมนี่ดิ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหูบักใหญ่เลย
เจอแล้วครับหูใหญ่ปะ
โอ้ใหญ่อยู่ โอ้หูใหญ่อยู่นะ เป็นผงเลยวะ
เจอแล้วครับเจอแล้ว เป็นโพงหรือเปล่า
อืม
ดูครับมันผุดขึ้นมาเปิดออกอีกด้วย บ่อน้ำผุดธรรมชาติเลย
เดี๋ยวมันก็ใส่ ตรงนั้นมันก็ใส่
โอ้ ไหลแห้งตัวนี้ไหม
ตรงนี้แล้วมันแบบ
มีหมองเดียวบ่หรือหลายหมองอยู่
นี่มองเดียวนี่แหละ นี่มองเดียวเนี่ยไล่อยู่ตลอด
โอ้ ข้างเทิงเนี่ยมันไหลมากใส่นี่
ไล่มาทางพุ่นแล้ว
ฮะ
ห่วยพุ่นแล้ว
เอามันบ่แห้งบ่
บ่บ่แห้งได้อยู่นี่ ดูดิ
หูใหญ่บ่
ห่วยอยู่
ซ้ำใดซ้ำทอพญานาคบ่
บ่เลย
ซ้ำแขนเขาบ่ ล้ม
โอ้โหใหญ่อยู่
ตรงลงไปเลยบ่
อืม
โอ้น้ำใสเนาะ ตอนนี้มันคุ้นอยู่ตัวนี้
เดี๋ยวมันก็ใส่ เดี๋ยวมันก็ใส่
โอ้ ดูครับมันผุดขึ้น ไปเบื้องตอนมันผุดขึ้นดู
ใส่ดีอยู่ดิ
ป้าปานทอน้ำแตก
โอ้อยู่ที่กระพุดด้วยอยู่นี่
ใส่
นี่
พุดตรงไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาพูดได้มาใส่ยังไง
จับ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ โอ้หูใหญ่ตัวนี้ไหม เป็นดินทรายครับ บ่อน้ำพุดครับบ่อมีบกครับสายติ่งลิงเลย เบิ้งครับ เออ
มามา
ไป
นี่ นี่
แห้งครับบอกมึงนี่นะ
นี่ดิ แต่ว่าอยู่หมองนั้นมัน มันคักกว่านี้ถ้ามันบอด มีงานน่ะนั่นนั่น
ใส่
นี่ดิ
ตรงไหนแล้วนี่
นี่
โอ้โห ปาด มันผุดขึ้นมากสิได้ไหมดินฟองจากเลยตัวนี้ โอ้ ดูครับน้ำผุด โอ้หอมมีหอมป่าตัวนี้ไหม น่าจะผุดเป็นอ่าวเลยได้นี่แถวนี้นะ มันบ่มีน้ำไหลมาดอกนี่ลุงหยุด มันผุดขึ้นจากนี้แหละ
โอ้อยู่บนแต่ว่าหมองนี้มันต
โอ้โห ป๊อด คือไหลแห้งแท้
แต่ว่าหมองนี้ไรแห้งเลยธรรมดา มันค่างานคือ น้ำใส
โมหันอาจจะหูใหญ่นะ ดูครับน้ำผุดครับ มึง
นี่แหละรอเลี้ยงบ้านกำพู
โอ้โหนะ
รอเลี้ยงบ้านกำพู น้ำบ่แห้งบ่ตีบ่ชาติ
น้ำบ่แห้งมัดปีมันสาดใสเลย
ใส่
ใสคัก ข้างเทิงก็มีหม่องหนึ่งหยุดพุ่น
ย่างไปดู
ข้างเทิง
ย่างไป
ไปขึ้นทางพุ่น
ไปขึ้นไป ย่างไปนี่ก็ได้น้ำใสดี
ไปตะกินได้เด้เนาะ โอ้น้ำใสครับเมื่อครับผุด
นี่หมดแต่ก่อนหมองนี้มันเป็นดอนปลาฝา
ฮะ
เป็นบน ดอนเตาดอนปลาฝา
ดอนเก้ามันบ่นี่
ดอนไม่เป็นนั่น มันมีปลาฝาหลายอยู่หมองนี้แต่ก่อน
ปลาฝา
อืม
โอ้ พอมีแห่งครับมึงครับผุดขึ้นมาครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับตรงนี้ใสแล้ว โอ้ไหลแห้งเลย มึงครับไหลแห้งอีหลี มึงครับพุ่นน่ะ บุญบุญขึ้นมาเลยครับ พุ่นครับ โอ้ ไหลครับ ใสขนาดครับ ตอนนี้ครับบ่อน้ำพุดครับ บ่อน้ำผุดนะครับ พาไปเบิ่งน้ำบ่อน้ำผุดครับ แห่งเดียวนะครับนี่ ในหมู่บ้านครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับนี่ โอ้บอกฮุงคือดกแท้ มีอีกวะ ฮะ เท่านี้น่าจะพุดขึ้นหมดแล้วนี่ ย้ำน้ำมาน้ำแห้งบ่ดิ
ฮะ
ย้ำน้ำมาน้ำแห้งบ่
บ่จะซ้ำนี่ล่ะ
หวยใส่หวย
ห่วย
ข้างเทิงเป็นหยัง
ทางเครื่องก็เป็นเป็นห่วยคือกัน
บ่
ห่วย มันมาแต่ทางมาแต่ที่สุกพุ่นน่ะ
บ่ มาจากเขาหุ่นนะ
ก็แล้ว
นี่แหละครับบ่อน้ำพุดครับ สะออนครับสะออน ธรรมชาติสร้างสรรค์ ปลาไหลอยู่บ่ อ่ะ โอเคครับ
โอ้บ่ได้มาซื้อ นี่ปลาซิวไทย
ไปในกุฏิพระนี่ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับคลิปนี้สวัสดีครับ